หุยที่เที่ยวหุยน่าไปมากเลย ทุกคนเราไปเที่ยวกันนะปีใหม่ อิ่มดูดิวิวสวยมากเลยอ่ะ พี่บอสไปกันไปกัน
โอ้ยพี่ไม่ไปหรอกพี่ว่าพี่เที่ยวในกรุงเทพดีกว่าชวนสาวดินเนอร์หรูๆสักมื้อ
โว้ยแล้วแต่พี่เหอะ อิ่มเราไปกันสองคนก็ได้
โอ้ยขานั้นอย่าไปชวนให้เมื่อยเลยขี้งกจะตาย
เนาะ
ไปเที่ยวกันให้สนุกเธอะเที่ยวเพื่ออิ่มด้วยนะ ช่วงนี้อิ่มต้องประหยัดอ่ะ ไหนจะแม่ไหนจะน้อง
โอ๊ยยายอิ่มเอาเงินมาใช้มาเหอะเงินขึ้นลาหมดแล้วมั้ง วันวันหาเงินก็งกเช้าขายหมูปิ้งสายๆเข้าออฟฟิศตกเย็นยังมาเป็นเด็กแว้นขับรถส่งอาหารอีก โอ๊ย
นั่นน่ะดิเดี๋ยวก็รวยตายพอดีหรอก
นี่ถ้าเธอยังบ้าทำงานอยู่งี้เนี่ยนะ โอ้โห ชาตินี้นะรวยตายแน่นอน ขายของข้างทางทำงานข้างถนน มันจะไปรวยได้ไง
นั่นน่ะสิอิ่มเบาได้เบานะเดี๋ยวร่างพังพอดี
โอ๊ยพอพอพอหยุดเมาส์ทำงานต่อเหอะเดี๋ยวงานไม่เสร็จเย็นนี้ฉันมีนัดกับผู้ชาย
อือหือ พ่อหนุ่มโรงงานคนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ อีกหน่อยนะ ฉันก็จะได้เป็นคุณนาย มีเงินช้อปปิ้ง ไม่ต้องมาทำงานให้เหนื่อยแล้ว มีบ้านหลังใหญ่ๆ แล้วก็มีรถหรูขับ โอ้โห อยากจะคิดเลยจะฟินแค่ไหน
จ้าพี่ ขอให้คนสวยๆแบบพี่อ่ะได้เจอคนรวยๆนั่งกินนอนกินนะ
แน่นอน สวยๆ แบบพี่เนี่ยนะ ไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยยืนขายหมูปิ้งกับเธอหรอก นี่ถ้าชมไม่อยู่แล้วอ่ะ คิดถึงกันบ้างนะรู้เปล่า
โอ้ยจ้าเก็บของให้หมดเราอย่าลืมอะไรไว้ล่ะ
อ่ะคืนค่ะ
พี่ชม ขอให้โชคดีนะพี่ชม ไปทำงานที่ใหม่อ่ะอย่าลืมคิดถึงเพื่อนที่ทำงานเก่าด้วยนะ
จ้า พี่อะโชคดีแล้วแหละ อยู่ที่นี่นะทำงานไม่จนลงจนลง พี่ไม่พอค่าช้อปปิ้งเลยเนี่ยตอนเนี้ย ค่าคอมก็ไม่มี สู้ทีมงานใหม่ก็ไม่ได้
อืมขอให้ได้ค่าคอมมาเยอะแล้วกันเนาะพี่ว่าพี่เองก็จะไปหางานใหม่เหมือนกันอยู่ที่เนี่ยเงินเดือนใช้ไม่พอชนเดือนเลยอะ
โอ้โห พี่เอ้ย พี่ก็อย่าเปย์สาวเยอะสิ จะได้เหลือตังค์กับเขาบ้าง
เอาถ้าพี่ไม่เปย์สาวแล้วสาวที่ไหนจะรักล่ะ เอานะความสุขเล็กๆน้อยๆของพี่นะ
จ้า ขอให้โชคดีนะทุกคน
จ้าโชคดีนะ
ไปละ
โชคดีค่ะ
บ๊ายบายมาเยี่ยมกันบ้างนะ
รู้แล้ว โอ๊ย ตั้งแต่ได้ทำงานที่ใหม่เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ มีค่าคอม มีตังค์ช้อปปิ้ง พอจ่ายค่าเช่าห้องทุกเดือนเลย เดือนนี้เงินเหลือด้วย ซื้อกระเป๋าใหม่ซื้อนาฬิกาใหม่ดีกว่า เอ๊ะ จะว่าไปก็คิดถึงยายอิ่มเหมือนกันนะเนี่ย ป่านนี้ก็คงขับรถส่งอาหารหัวฟูไปแล้วมั้ง ทำงานไม่ใช่สมองใช้แต่แรงจะไปรวยได้ง่ายชาติเนี้ย บ้าบอจริงเลย
อ่ะเร็วๆลูก
ครับแม่
อ่ะมาช่วยกัน วางเลย
แม่ครับ ถ้าเราปิ้งหมูชุดนี้เสร็จเรารีบเก็บร้านเลยนะครับ
อ้าวทำไมล่ะลูก
ลืมเหรอครับแม่ ก่อนเนี้ยเรานัดพี่อิ่มไปดูบ้านไง
เออจริงๆด้วยอ่ะไปเดี๋ยวหมดชุดนี้เราจะได้รีบเก็บนะลูก
ครับแม่
เอ้าไม่แล้ว
แม่ไปดูหลังนั้นดีกว่าครับ
เอาสิลูก พาลูกไปดูกัน
นี่ป้า ป้ามาทำอะไรแถวนี้เนี่ย ที่นี่ไม่ใช่ที่ให้ป้ากับเด็กจรจัดอะไรเนี่ยมาเดินเล่นนะ ถ้าอยากเดินเล่นอ่ะนู่นไปตลาดนั้นนู่นไป แล้วสภาพแบบนี้เนี่ยนะอย่าไปเดินห้างล่ะสงสารพนักงานเขา เห็นกลิ่นควันอ่ะนี่ป้าทำอะไรเนี่ยขายอะไรเนี่ย
พวกเราขายหมูปิ้งครับ
เอ้าพี่ชมสวัสดีค่ะ
เอ้าอิม
พี่ชมเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ก็ดีอ่ะ
เอาแม่เดินดูบ้านทั่วยัง
ยังไม่ทั่วเลยลูกพอดีมาเจอแม่หนูคนนี้เขาซะก่อน
นี่อิมเธออย่าบอกนะว่าเนี่ยแม่กับน้องเธออ่ะ
ใช่จ้ะพี่ชม พวกเราอะมาตามหาบ้านในฝัน อยากได้บ้านสักหลังนะจ๊ะ
พี่อิ่มบ้านหลังเนี้ยมีพื้นที่ข้างๆให้ผมเตะบอลด้วย
แล้วสิงโตชอบไหม
ชอบสิครับ ตอนกลางวันแล้วก็เอาไว้ทำหมูแดดเดียว ส่วนตอนเย็นผมก็เอาไว้ซ้อมบอลครับ
ถ้าเราได้บ้านหลังนี้ก็คงจะดีนะลูก
โห นี่ฝันกลางวันปะเนี่ย เฮ้ยตื่นตื่นตื่น อีกคนนึงขายหมูปิ้ง อีกคนนึงขายหมูแดดเดียว แค่ค่าเช่าห้องเท่ารูหนูอ่ะก็ให้พอจ่ายเถอะ
ถ้าแม่กับน้องชอบอ่ะ อิ่มก็ไม่มีปัญหา พี่ชม อิ่มขอดูข้างในหน่อยได้ไหม
อยากดูเข้าไปเลย เอาที่สบายใจอะ ไปลูก
โอ้โหสุดยอด
ชอบไหมลูก
ชอบสิครับแม่
พี่ชม อิ่มเอาหลังนี้ แล้วอิ่มต้องทำยังไงบ้างอะต้องทำยังไงบ้างเหรอพี่
ก็เตรียมใบรับรองเงินเดือนแล้วก็บุกแบงก์อะแต่ว่าฐานเงินเดือนเธออะมันไม่พอหรอกนะ อย่างมากก็ได้แค่ทาวน์โฮมนั่นแหละ กู้ได้แค่ล้านสองล้าน นี่เธอรู้ไหมว่าบ้านหลังเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ มัน5 ล้านเลยนะอิ่ม เธอกู้ไปไงมันก็ไม่ผ่านหรอก
ฉันขอลองยื่นกู้ดูก่อนได้ไหม
โอ้ยอิ่มเอ้ย อย่าไปกู้ให้เสียเวลาเลย บ้านเนี่ยมันต้องใช้เงินดาวน์ด้วยนะ
มันต้องใช้เงินดาวน์เยอะไหมหนู
จริงๆ หลังเนี้ยมันก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ แต่ว่าต้องใช้เงินดาวน์อะ300,000เลยนะ
300,000หรือหนู อืม ป้ามีอยู่400,000อะพอไหมอะเนี่ย400,000พอไหม
โอ้โห ป้า ป้าไปปล้นใครมาปะเนี่ย
เนี่ย สวยแต่ปากเสียนะเรา
ใจเย็นแม่ พี่ชม เงินฉันกับแม่อะเป็นเงินบริสุทธิ์นะพี่ เราอะได้มาจากอาชีพขายของข้างทาง ทำงานข้างถนนนี่แหละ ส่วนเรื่องเอกสารน่ะ statement ฉันกับแม่น่าจะผ่านนะ เงินที่แม่ขายหมูปิ้งอะวันละ4-5 พัน เอาเข้าธนาคารทุกวันเลย
ใช่ อ่ะเงินดาวน์อีหนูรับไปสิ
แม่ อย่างนี้เราจะมีบ้านในฝันแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วน้องรักของพี่ พี่ชม งั้นฉันขอพาแม่กับน้องเดินดูบ้านอีกรอบนึงนะ ป่ะแม่ เข้าไปเดินดูบ้านอีกรอบนึงดีกว่า
ไปลูกไป
โห นี่ฉันต้องขายบ้านกี่หลังเนี่ย ถึงจะมีเงินเก็บเท่านี้
เฮ้ย สายแล้ว
ยาม ยาม หยิบกลวยออกให้ฉันหน่อยสิ
ขอโทษนะครับ ผมไม่ใช่ยามของที่นี่อะครับ
ฉันไม่สนน่ะว่าแกจะเป็นยามที่ไหนอะมันก็เรื่องของแกสิ ไปขยับกลวยให้ฉันเลยไป ฉันรีบ เร็วๆสิ ถ้าฉันชนแกรับผิดชอบนะ
เออแต่ดูเหมือนว่าตรงนี้เขาจะห้ามจอดนะครับ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่วางกลวยไว้หรอกครับ
โอ๊ย ฉันไม่สนใจหรอก เร็วๆ อย่าพูดมาก
ครับครับ ขอโทษนะครับ แล้วนี่จะให้ผมเอากลวยไปไว้ตรงไหนอะครับ
เอ้า ก็แล้วแต่สิ จะถามฉันทำไม
แล้วจะเอาไว้ไหนวะเนี่ย
จะพอค่ารถกลับไหมเนี่ย ดันลืมเอากระเป๋าตังค์มาอีก เฮ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
นี่เธอเดินอะไรของเธอเนี่ยซุ่มซ่ามจังเลย
ขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะเดี๋ยวผมช่วยเก็บให้นะครับ
ถ้าเกิดฉันไปสัมภาษณ์งานไม่ทันนะนายอ่ะโดนดีแน่
ไปสัมภาษณ์งานเหรอครับผมก็มีไปสัมภาษณ์งานเหมือนกันครับ
สัมภาษณ์ยามเหรอไม่ต้องหรอกมั้งซุ่มซ่ามขนาดนี้เป็นยามไม่ได้หรอก
ผมไม่ได้มาสมัครเป็นยามนะครับ
ไร้สาระนี่ยามเก็บเหรียญให้ฉันครบทุกบาทเลยนะถ้าไม่ครบอ่ะแกโดนดีแน่
ครับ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 
เก็บเสร็จแล้วเอาไปให้ฉันที่ล็อบบี้ด้วยนะ
เอ้ยคุณ มันมีเท่าไหร่วะเนี่ย ช่างมันแล้วกัน หาได้เยอะที่สุดพอ
เอ้า ใครเอากลวยมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย นี่มันไม่ใช่ที่วางซะหน่อย ยามยาม ยาม
ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
รบกวนอะไรหน่อยสิ ช่วยเอากลวยเนี่ยไปเก็บให้ถูกที่ได้ไหม
อ๋อ ได้ครับ
ขอบใจจ้ะ ขอโทษนะคะ คุณสองคนมาสัมภาษณ์งานใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วคุณสองคนมาสัมภาษณ์งานอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเธอจะถามทำไม
ถ้าคุณสองคนไม่มีอะไรแล้วก็เชิญกลับได้เลยนะคะ
เอ้า อะไรกัน นี่เล่นตลกเหรอ ฉันเสียเวลานะ
นั่นน่ะสิ เธอเป็นใครมาสั่งให้ฉันกลับ
<sighs> ก็ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ไง คนที่จะสัมภาษณ์พวกเธอนั่นแหละ
ฉันว่า คุณผู้จัดการต้องเข้าใจผิดแน่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยถือนะคะ ไว้เราไปสัมภาษณ์งานกัน เดี๋ยวฉันช่วยถือนะคะ
ไม่ต้อง แค่คุณทำตัวให้ถูกระเบียบ คุณยังทำไม่ได้เลย แล้วคุณจะมาทำงานที่นี่ได้ยังไง
เออ งั้นเดี๋ยวดิฉันช่วยค่ะ
คุณก็ไม่ต้อง
แต่ดิฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คะ
กับคนที่คุณไม่รู้จัก คุณยังจิกใช้เขาได้ขนาดนั้น ฉันนึกไม่ออกเลย ถ้าพวกคุณสองคนทำงานที่นี่ ลูกน้องฉันจะเหนื่อยขนาดไหน เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่ยูนิฟอร์มของที่นี่นี่
อ๋อ ผมไม่ใช่คนของที่นี่หรอกครับพอดีว่าผมจะมาสมัครงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการครับ
อะไรนะ มาสมัครงาน ผู้ช่วยผู้จัดการเนี่ยนะ
ครับ
แล้วนี่เธอใส่ชุดนี้มาสมัครงานเหรอ
ไม่ใช่หรอกครับ พอดีผมเพิ่งออกกะมาครับ เมื่อเช้าเพิ่งจับงูในหมู่บ้านไปปล่อยนะครับ ถ้ากลับที่พักไปเปลี่ยนชุดผมกลัวว่าจะมาสัมภาษณ์งานไม่ทันนะครับ อ๋อส่วนรปภเนี่ยแหละครับผมทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้ ผมเรียนจบแล้วนะครับ
เอาเหรอ วินัยใช้ได้ดิ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เอ๊ะแต่นี่ก็ใกล้เวลาสัมภาษณ์งานแล้วนะ ยังไม่รีบไปอีกเหรอ
กำลังจะรีบไปนะครับพอดีช่วยน้องผู้หญิงเก็บของอยู่
เออ นี่เธอ
ครับ
รบกวนอะไรหน่อยสิ ช่วยเอากลวยเนี่ยไปเก็บให้ถูกที่ได้ไหม
ผมเป็นคนเอามาวางไว้ตรงนี้เองแหละครับ ผมไม่รู้ว่าต้องเอาวางไว้ตรงไหนอะครับ
อ้าวแล้วเธอเอามาวางไว้ตรงนี้ทำไมอะนี่มันไม่ใช่ที่วางซะหน่อย
เมื่อกี้ผมยกออกมาให้คุณผู้หญิงเขาจอดรถตรงนี้ครับ
ตรงนั้นมันห้ามจอดนี่ ฉันอุตส่าห์ให้ยามเอากรวยไปวาง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการเอง นั่นไง ผู้ช่วยคนใหม่ฉันมาแล้ว
ยามเนี่ยนะ
ยามเนี่ยนะ
บริษัทนี้รับยามเป็นผู้ช่วยเนี่ยนะ องค์กรนี้บ้าไปแล้ว
คุณตัดสินคนแค่นี้เองเหรอ ถ้าคุณตัดสินคนแค่นั้น ฉันถึงมั่นใจไงว่าฉันรับคนไม่ผิด
แต่เขาเป็นแค่ยามเองนะคะ
ใช่ ถ้ารับแค่ยามอะที่หลังไม่ต้องเรียกพวกฉันมาสัมภาษณ์ก็ได้นะคะ เสียเวลา
ว่าแต่นายเป็นรปภแล้วมาสมัครเป็นผู้ช่วยผู้จัดการจะทำงานได้เหรอ
โหต้องได้สิครับ คุณอย่าลืมนะครับว่ารปภเนี่ยต้องตรวจตาทุกซอกทุกมุมขององค์กรเลยนะครับไหนจะต้องคอยดูแลความปลอดภัยของลูกค้า แล้วก็ความปลอดภัยของพนักงานด้วยกันเองอีก
อืมก็จริงนะ เดี๋ยวยังไงช่วยเอากลวยไปเก็บไว้ตรงป้อมยามนู้นหน่อยสิแล้วค่อยไปสัมภาษณ์งานนะ
ได้ครับ
ขอบใจจ้ะ <sighs> ฉันเริ่มหมดคำอธิบายกับพวกคุณแล้ว รบกวนช่วยถือหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
แล้วเดี๋ยวคุณตามฉันไปที่ห้องสัมภาษณ์ด้วยนะคะ
เออได้ครับ ขอตัวก่อนนะครับ เออ นี่ครับของคุณ ขอตัวนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการครับ ขอตัวฮะ